สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ลุงเชาว์ ณเมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณเมืองคอนทาง Talk Podcast Thailand แห่งนี้ พี่น้องครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในวงการการเมืองที่เราเห็นนักการเมืองออกสื่อ ออกทีวี พูดจาฉะฉานแย่งกันเป็นข่าวอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย จะมีสักกี่คนกัน ที่ยอมทำงานหนักอยู่เบื้องหลังเงียบๆไม่ต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการให้ใครมาเห็น เหมือนกับการปิดทองหลังพระนั่นแหละครับ ปิดไปโดยที่รู้ว่าอาจจะไม่มีใครเห็น แต่พระพุทธรูปองค์นั้นจะงดงามสมบูรณ์ไม่ได้เลยหากขาดแผ่นทองคำเปลวที่ปิดอยู่ด้านหลัง วันนี้ลุงเชาจะพาทุกท่านย้อนกลับไปดูเรื่องราวของนักการเมืองท่านหนึ่งครับ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหัวหน้าพรรคผู้ปิดทองหลังพระ ในซีรีส์ประชาธิปัตย์ตอนที่หก เราจะมาพูดคุยกันถึงชีวิตและบทบาทของท่านบัญญัติบรรทัดฐาน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่หกครับ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อท่านบัญญัติในฐานะนักการเมืองอาวุโส เป็นสสมาถึงสิบหกสมัยโอ้โห เรียกว่าเก๋าเกมอยู่ในสภามาค่อนชีวิต แต่พอพูดถึงบทบาทในฐานะหัวหน้าพรรค หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ชัด เพราะท่านดำรงตำแหน่งในช่วงเวลาสั้นๆแค่สองปีคือตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เท่านั้น แต่พี่น้องครับ ช่วงเวลาสั้นๆนั้นแหละ คือช่วงเวลาที่สำคัญและเป็นบทพิสูจน์หัวใจของนักการเมืองคนนี้อย่างแท้จริง ต้องย้อนความกันสักนิดนะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ท่านบัญญัติขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย มันไม่ใช่ยุคทองของประชาธิปัตย์เลยพี่น้องเหรอ ตอนนั้นเป็นยุคที่พรรคไทยรักไทยของท่านนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยกำลังได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย นโยบายประชานิยมถูกใจชาวบ้านไปทั่วประเทศ พรรคประชาธิปัตย์ในตอนนั้นถูกมองว่าเป็นพรรคที่เก่าแก่ เชื่องช้าปรับตัวไม่ทันโลกเหมือนเรือใหญ่ที่อุ้ยอ้าย สู้เรือเร็วของคู่แข่งไม่ได้ เมื่อท่านบัญญัติขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรค ท่านจึงประกาศสโลแกนที่น่าสนใจมากคือ ประชาธิปไตยทศวรรษใหม่ พร้อมกับแผนสามปอคือเปิดปรับและเปลี่ยน ท่านพยายามจะผ่าตัดพรรคครั้งใหญ่ เปิดรับคนรุ่นใหม่ ปรับโครงสร้างภายใน และเปลี่ยนนโยบายให้ทันสมัย พูดง่ายๆก็คือท่านรู้ตัวดีว่าเรือลำนี้กำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง มีหวังอับปางแน่นอน แต่การเปลี่ยนแปลงองค์กรใหญ่ๆที่อยู่มานานมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เหมือนคำกลอนที่เขาว่ากันไว้ จะปรับเปลี่ยนเรือนเก่าให้เข้าที่ ต้องใช้ความปราณีและภาคเพียร ค่อยขัดเกลาเสาเรือนที่หมุนเวียน หวังให้เปลี่ยนสู่ยุคใหม่ไม่ง่ายเลย ท่านบัญญัติบรรทัดฐานพยายามอย่างเต็มที่ครับในการนำทัพประชาธิปัตย์สู้ศึกเลือกตั้งครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่ผลก็อย่างที่เราทราบกัน พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้การเลือกตั้ง ไม่ได้ที่นั่งสสตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ และนี่คือจุดสำคัญครับพี่น้อง ทันทีที่ทราบผลการเลือกตั้ง สิ่งที่ท่านบัญญัติทำคือการประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคทันที ท่านแสดงสิ่งที่เรียกว่าสปิริตทางการเมือง รับผิดชอบต่อผลงานที่เกิดขึ้น ไม่ยื้อ ไม่โวยวาย ไม่โทษใคร นี่คือภาวะผู้นำที่หาได้ยากในปัจจุบัน ที่เมื่อทำไม่สำเร็จ ก็พร้อมจะหลีกทางให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ บทบาทผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริงของท่านบัญญัติ มันเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ต่างหาก หลังจากที่ท่านลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคไปแล้วเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรรค นั่นก็คือคดียุบพรรคครับ พี่น้องคงจำกันได้กับคดีจ้างพรรคเล็กลงเลือกตั้ง ตอนนั้นหลายคนมองว่าประชาธิปัตย์คงไม่รอดแน่ อาจจะต้องมีชะตากรรมเดียวกับพรรคไทยรักไทยที่เป็นคู่แข่ง ในช่วงเวลาที่พรรคกำลังจะล่มสลาย ท่านบัญญัติบรรทัดฐานในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคไม่ได้หนีหายไปไหนเลยครับ ท่านกลับมาเป็นหนึ่งในคณะทำงานเตรียมสำนวนต่อสู้คดี ท่านใช้ความรู้ ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดที่มี มาทำงานเบื้องหลังอย่างเงียบๆ ค่อยๆ รวบรวมพยานหลักฐาน ต่อสู้ทางกฎหมายทุกกระบวนท่า นี่แหละครับ คือการปิดทองหลังพระที่แท้จริง ท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มีแสงไฟส่อง ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว แต่ท่านยังคงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อรักษาบ้านของท่านเอาไว้ จนในที่สุดพรรคประชาธิปัตย์ก็สามารถรอดพ้นจากคำวินิจฉัยยุบพรรคมาได้อย่างหวุดหวิด ในขณะที่พรรคคู่แข่งสำคัญอย่างไทยรักไทยกลับถูกยุบไป เรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเราได้ดีเลยนะครับว่า ตำแหน่งอาจจะอยู่กับเราไม่นาน แต่ความรับผิดชอบและความผูกพันต่อองค์กรหรือส่วนรวมนั้น มันจะคงอยู่ตลอดไป ผู้นำที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใหญ่โตเสมอไป แต่คือคนที่ไม่เคยทอดทิ้งองค์กรในยามวิกฤต จนถึงทุกวันนี้ ท่านบัญญัติบรรทัดฐานก็ยังคงเป็นสสและเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาพรรค คอยให้คำแนะนำให้สติกับนักการเมืองรุ่นน้องอยู่เสมอ มาถึงตรงนี้ พี่น้องอาจจะถามลุงเชาว่า แล้วเรื่องราวของท่านบัญญัติ มันสอนอะไรเราในวันนี้ ลุงเชาอยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดครับว่า ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้พรรคประชาธิปัตย์กำลังจะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่กันอีกแล้ว ท่ามกลางวิกฤตของพรรคที่หลายคนมองว่าตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ คำถามสำคัญก็คือพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ ต้องการผู้นำแบบไหน ต้องการผู้นำที่มีวาทะร้อนแรงดึงดูดสื่อ หรือต้องการผู้นำที่เป็นนักประสานทำงานเงียบๆแบบท่านบัญญัติ หรือต้องการผู้นำแบบผสมผสาน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และประชาชนคนไทยที่สนใจการเมืองต้องขบคิดกัน เพราะการเลือกผู้นำไม่ใช่แค่การเลือกคนคนเดียว แต่มันคือการกำหนดทิศทางและอนาคตของสถาบันการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศเรา บทเรียนจากอดีตของท่านบัญญัติบรรทัดฐาน คือเครื่องเตือนใจชั้นดีครับว่า บางครั้ง วีรบุรุษที่แท้จริง อาจไม่ใช่คนที่ยืนอยู่ด้านหน้าท่ามกลางแสงไฟ แต่อาจเป็นคนที่ยอมทำงานหนัก ปิดทองแผ่นสุดท้าย อยู่หลังองค์พระปฏิมาก็เป็นได้ เอาละครับพี่น้อง วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว หวังว่าเรื่องราวของหัวหน้าพรรคผู้ปิดทองหลังพระ จะให้แง่คิดและมุมมองดีๆกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ลุงเชาต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา โรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย ขอบคุณมากครับ และที่สำคัญ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่เราจะมาเจาะลึกกันแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ ลุงเชา ณ เมืองคอนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สวัสดีครับ